สวัสดีครับเพื่อนๆชาวบอนไซผู้ใฝ่หากระถางโหดทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาทำการ ติดตั้งนี่นะครับ ติดตั้งเครื่องประดับให้กับประตูของ กระถางบอนไซใบนี้นะครับ กระถางจวนปอหวัง กระถางบ้านญี่ปุ่นนะครับ บ้านจีน ครับ อีกอันหนึ่งนะครับเนี่ย เราจะเอาไปติดด้านใน ด้านนอกเราจะติดแบบนี้นะครับ ผมตั้งชื่อว่ากระถางบ้านจวนปอหวังนะครับ เครื่องประดับก็เนี่ยครับ เป็นรูปหมาป่า เพราะว่า ปอหวังในละครหนังจีนนะครับ เขาคือเจ้าชายหมาป่า ก็เลยหาเครื่องประดับที่เป็นรูป หมาป่านะครับ มาติดให้ เราใช้กาว ในการติดนะครับ กาวร้อน แค่กาวร้อนนี่ก็ ติดได้อย่างแน่นหนาถาวรแล้วครับ ลูกค้าท่านไหนที่ ซื้อไปก็ถ้าหลุดก็ติดใหม่ ติดง่ายๆครับ เพราะแน่นอยู่แล้วไม่ต้องกลัวหลุดครับ หลุดก็ติดใหม่ได้ง่ายๆนะครับ อยู่แล้วครับแค่นี้ รู้สึกว่าจะเอียงนิดนึง ขยับไม่ได้แล้วครับ <laughs> ก็หยอดเพิ่มอีกนิดนึงครับ กาวง่ายๆครับกาวตาช้างเรานี่นะครับ ติดเสร็จแล้วเราก็จะเคลือบนะครับ เคลือบน้ำยา เพื่อถนอมสี ถนอมผิวให้กับพื้นผิวของชิ้นงานนะครับ แค่นี้ก็ติดแน่นแล้วครับ ไปชมด้านในอีกครับ ว่าจะติดตรงไหน อีกที่นะครับ เราก็จะติดตรงส่วนของตัวบ้านนะครับ เพื่อที่จะให้ส่วนของตัวบ้านนะครับ มีคุณค่ามากยิ่งขึ้นครับ ให้สู้กับส่วนอื่นๆของตัวกระถางได้นะครับ เพิ่มมูลค่าให้กับตัวบ้านนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ แล้วก็หยอดเพิ่มอีกนิดหน่อย เราจะเคลือบน้ำยาเคลือบให้หมดทุกส่วนของตัวกระถางนี้เลยนะครับ ก่อนที่จะใส่น้ำลงไปเป็นน้ำตกอีกทีหนึ่ง กดนิดหน่อยครับ โอเค เรียบร้อยครับ ครับ หลังจากที่เราทำความสะอาดเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นการลงน้ำยาเคลือบนะครับ เคลือบเงา เพื่อที่จะถนอมสี และรักษาพื้นผิวของชิ้นงานนะครับ งานก็จะเงาขึ้นครับ มีความเงาขึ้น มีความสดขึ้น
สวยมาก
ที่แรกกะจะไม่ทาสีนะครับ ไม่ทาน้ำยาเคลือบ แต่สักพักรู้สึกว่าสีจะซีดลง ไม่ได้แล้วครับ อย่างนี้ต้องถนอมสีนะครับ สักระยะหนึ่งความเงาพวกนี้ก็จะไม่เงาขนาดนี้นะครับ ก็จะค่อยๆจางหายไป แต่สีก็ยังคงทน เพราะถูกเคลือบไปแล้วนะครับ พื้นผิวก็จะถูกรักษาไว้นะครับ ให้แข็งแกร่งขึ้นมากมากขึ้นครับ แต่ความเงาของเขาจะค่อยๆลดลงไปนะครับ จะไม่เงาจนดูโอเวอร์เกินไปนะครับ เหมือนกับตอนที่เคลือบเงาแรกๆ กระถางทุกใบนะครับ ที่ผมนำเข้าบ้าน ไปก็จะเคลือบเงาแบบนี้นะครับ ตัวที่นำเข้าบ้านก็คือตัวที่เราคิดว่าจะตกแต่งนะครับ ถ้าเอาเข้าบ้านไปแล้วไม่เคลือบเงา มันจะทำให้ดูรู้สึกหมองๆนะครับ เศร้าๆ สู้กับเฟอร์นิเจอร์ในบ้านไม่ได้นะครับ ถ้าเคลือบเงาสักหน่อย เขาจะสู้กับเฟอร์นิเจอร์ในบ้านได้ ทำให้ มีความรู้สึกสดชื่นอยู่ตลอดเวลานะครับ ครับและในส่วนของขุนเขาก้อนหินนะครับ ที่แรกกะว่าจะไม่ทานะครับ ไม่ทาน้ำยาเคลือบ แต่ ส่วนอื่นของตัวบ้านนะครับทาหมดแล้ว ดูสดใสแจ่มชัดขึ้นนะครับ ก็เลยเปลี่ยนใจ ทาน้ำยาเคลือบดีกว่าครับ เพราะมันดูหมองๆครับดูหมองๆไปสู้ตัวบ้านไม่ได้นะครับ ยังไงความเงาตรงนี้ก็จะจางหายไปอยู่ดีครับ ความเงา อย่างที่รู้กันครับว่ากระถางต้นไม้แต่ละชนิดแต่ละแบบนั้น จะสวยงามได้มากที่สุดก็ตอนเปียกนะครับ ตอนรดน้ำ นี่ครับพอลงน้ำยาเคลือบก็เหมือนกับ เรารดน้ำนะครับ ก็เปียก ครับเมื่อ รอให้ น้ำยาเคลือบแห้งเสร็จแล้วนะครับ แห้งสนิทแล้วเราก็ จัดเข้าที่เดิมครับ เรียบร้อยแล้วครับ จะเห็นว่า จะสีเข้มขึ้นครับแจ่มใสสดใสชัดเจนยิ่งขึ้น ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการ ปลูกต้นไม้นะครับคลิปต่อไป จะทำการลงต้นไม้ ต้นสนนะครับ เริ่มเข้าฤดูหนาวแล้ว เราก็ เปลี่ยนกระถางต้นสนได้นะครับ ซึ่ง ถ้าจะให้ดีก็เปลี่ยนหน้านี้นะครับหน้าหนาวครับสำหรับต้นสนทุกชนิด ที่จริงนะครับต้นสนก็ สามารถเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางได้ทุกฤดูครับ แต่ต้อง รักษาความชื้น ให้ดีที่สุดนะครับ หน้าฝนนี้ก็ต้องยกเข้ายกออกครับ ซึ่งเป็นการ ยุ่งยากนะครับก็เลย รอหน้าหนาวดีกว่าทีเดียวเลยเพื่อความปลอดภัย มากที่สุดครับ ก็ขอจากกันไปเพียงเท่านี้ครับสำหรับคลิปนี้ เป็นกำลังใจให้เราด้วยการกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ